สวัสดีครับนักเรียนครับคุณครูธนัทสืบสร้อยนะครับหรือว่าคุณครูนันนะครับวันนี้เราจะมาสอน วิชาพละศึกษานะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ เรื่องกรีฑานะครับกรีฑาประเภทลู่นะครับว่าเป็นยังไงเรามารู้จักกีฬาประเภทลู่กันเลยครับ กีฬาประเภทลู่นะครับก็จะประกอบไปด้วย นะครับการวิ่งในลู่ การวิ่งระยะสั้นนะครับ การวิ่งระยะกลาง ระยะไกลหรือวิ่งมาราธอนนะครับการวิ่งผลัด นะครับแล้วก็ การวิ่งข้ามรั้วครับ นะครับเราจะมารู้จักการวิ่งระยะสั้นนะครับการวิ่งระยะสั้นนั้นหมายถึง การวิ่งระยะทางที่ไม่เกินสี่ร้อยเมตรนะครับ จากจุดเริ่มต้นนะครับจนถึงเส้นชัย สำหรับกรีฑานักเรียนก็จะมีเพิ่มระยะทางเป็นหกสิบเมตรหรือแปดสิบเมตรนะครับเพื่อให้นักกีฬานักกีฬารุ่นเล็กๆนะครับได้ลงแข่งขันนะครับการวิ่งระยะสั้นนี้ก็จะมีสี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนี่ก็คือหนึ่งรอบสนามนะครับ สองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยเมตรแปดสิบเมตรหรือหกสิบเมตรนะครับตามลำดับ นะครับสำหรับการวิ่งระยะกลางนะครับการวิ่งระยะกลางก็หมายถึงการวิ่งในระยะแปดร้อยเมตรหรือ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน นะครับได้เรียนรู้ทักษะในการวิ่งนะครับประเมินสภาพร่างกายให้เหมาะสม กับเพศและวัยนะครับ เพื่อให้นักเรียนรู้ว่าขณะที่วิ่งไปทักษะการก้าวการแกว่งแขนเป็นยังไงบ้างนะครับการวิ่งในระยะนี้จะสังเกตท่าทางในการวิ่งของตัวเองได้นะครับ สำหรับการวิ่งผลัดนะครับการวิ่งผลัดก็หมายถึงการวิ่งแข่งขันที่กำหนดเป็นช่วงๆโดยมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชุดๆแต่ละชุดนะครับก็จะมีจำนวนผู้เข้าแข่งขันเท่าๆกัน นะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับการวิ่งแต่ละช่วงจะมีการรับสิ่งของ นะครับหรือที่เรียกว่าคทานะครับส่งต่อเนื่องกันไปจนหมดระยะทางที่กำหนดนะครับ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ก็จะมีการแข่งขันสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็วิ่งสี่คนนะครับส่งไม้คทาหรือไม้ผลัดนะครับ แต่ละคนก็จะวิ่งในระยะทางหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็ส่งไม้ผลัดไปให้คนต่อๆไปนะครับ ก็จะมีสี่คูณสองร้อยเมตรนะครับก็สี่คูณสี่ร้อยเมตรก็วิ่งสี่คนต่อหนึ่งรอบสนามนะครับก็คือสี่ร้อยเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนการวิ่งข้ามรั้วนะครับส่วนการวิ่งข้ามรั้วก็หมายถึงการวิ่งตามลู่วิ่งและกระโดดข้ามรั้วตามระยะทาง ซึ่งมีมาตรฐานในการแข่งขันเขากำหนดไว้อย่างนี้นะครับ สำหรับประเภทชายนะครับประเภทชายก็จะแข่ง หนึ่งร้อยสิบ เมตร นะครับและก็ สี่ร้อย เมตร นะครับสำหรับประเภทหญิงก็แข่งหนึ่งร้อย เมตรและก็ สี่ร้อย เมตรครับก็จะมี รั้ว กั้นเป็นระยะนะครับเป็นระยะระยะห่างของรั้ว นะครับก็จะประมาณ สิบ เมตรนะครับ นี่คือการวิ่งข้ามรั้ว นะครับการวิ่งระยะไกลนะครับนักเรียนคือการวิ่งระยะทางที่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ ส่วนการวิ่งมาราธอนนะครับตรงนี้คุณครูอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการวิ่ง มาราธอนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้หลายๆคนนะครับออกกำลังกายด้วยการวิ่งเพราะว่าเป็นวิธีที่ ง่ายนะครับการวิ่งมาราธอนนะครับคือการวิ่ง การวิ่งมินิมาราธอนนะครับนักเรียนคือการวิ่งระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับนี่คือเป็นระยะทางสั้นๆนะครับ ส่วนการวิ่ง ฮาล์ฟมาราธอนก็คือระยะทาง ขยับขึ้นมาอีกหน่อยคือระยะทาง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับนักเรียนนะก็ถือว่าในระดับกลางๆนะครับส่วนการวิ่งมาราธอนนะครับการแข่งขันระดับนานาชาตินี้ก็คือ เขาจะแข่งกันในระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะครับนี่คือการวิ่งมาราธอนนะครับเขากำหนดไว้แค่นี้นะครับสมัยโบราณนะครับถ้าการวิ่ง ระยะทางมากกว่านี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายนะครับเขาก็เลยเอามาตรฐานตรงนั้นมาปรับใช้ในทุกวันนี้เพราะนั้นการวิ่งมาราธอนก็พยายามจะไม่ให้เกินในระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตรนะครับ นะครับนี่คือการ กรีฑานะครับ <coughs> การเรียนการเล่นกรีฑาประเภทลู่นะครับนักเรียนได้ทราบถึงความหมายแล้วก็ <coughs> การวิ่งของ ต่างๆแล้วนะครับก็ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ พอแค่นี้สำหรับสัปดาห์ต่อไปก็จะมีทักษะในการเล่นกรีฑาใหม่ๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ